ดีค่ะ ทำบัญชีตั๋วเงินนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขึ้น เรื่องสุดท้ายการกลับรายการ ของรายการปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยแบบฝึกปฏิบัติ ห้าจุดหนึ่ง ให้พวกเราก่อน ซึ่งเท่าที่ดูแลที่พวกเราทำก็ อาจจะมีความสับสนอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเฉลยก็จะได้เข้าใจ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้รู้หลักวิธีการวิเคราะห์ว่า โจทย์มาแบบนี้ได้ตั๋วแบบไหนมาแล้วเราจะต้องปรับปรุง อะไรนะคะ ดูนะ แล้วเดี๋ยวพอเฉลยเสร็จครูก็จะเอาแบบฝึกปฏิบัติ ห้าขีดหนึ่ง ตัวเนี้ยไปสอนการกลับรายการเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้พวกเราลองทำแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายอีกหนึ่งข้อนะคะ ของหน่วยที่ห้าเราก็จะได้จบหน่วยที่ห้ากันนะคะ ใน อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเราจะได้ขึ้นหน่วยต่อไปอีก มาดูนะ ตัวนี้คำสั่งที่ครูให้พวกเราทำก็คือคำสั่งแรกก่อนก็คือให้ปรับปรุง รายการในสมุดรายวันทั่วไปใช่ไหมวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ของวันสิ้นงวด ของปีนะคะ ของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้โจทย์ เขาให้รายการข้อกอจนถึงข้อชอมาเริ่มตั้งแต่กอก่อนนะคะกอตัวนี้โจทย์เขาบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง กิจการก็ออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้นะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตั๋วมีกำหนด สอง เดือน อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่ะ ให้โจทย์มาอย่างนี้เขาบอกแล้วว่ากิจการออกตั๋วสัญญาใช้เงิน แสดงว่าเราอ่ะเป็นคนออกตั๋ว ออกตั๋วไปให้เขาเพื่อที่จะชำระหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตั๋วฉบับนี้ แน่นอนนะคะ ตีได้เลยว่ามันเป็นตั๋วเงินจ่าย ซึ่งตั๋วเงินจ่ายชนิดที่มีดอกเบี้ย เวลาเราบันทึกเราก็จะต้อง บันทึกเป็นดอกเบี้ยจ่าย แล้วเวลาเราปรับปรุงนะคะ เราก็จะต้องปรับปรุงเป็นดอกเบี้ยจ่าย แล้วก็ดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงก็คือเราจะต้องปรับปรุงของงวดปัจจุบันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราได้โจทย์มา แบบนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วก็ที่ครูให้พวกเราทำไปก็คือเริ่มตั้งแต่ให้หาวันครบกำหนดของตั๋วก่อน อ่า ตั๋วมันลง มาบอกว่ามีระยะเวลาของตั๋วกำหนดไว้สองเดือน ตอนนี้ที่จริงแล้วไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าการคิดวันครบกำหนดของตั๋ว ก็มันคิดปกติอยู่แล้ว สองเดือนก็เรานับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมได้หนึ่งเดือน แล้วก็ สิบเอ็ด มกราคมอีกหนึ่งเดือนก็รวมเป็นสองเดือน เพราะฉะนั้นตั๋วฉบับนี้มันก็ครบกำหนดวันที่ สิบเอ็ด มกราคมอยู่แล้วนะคะ ครบสองเดือน แต่สิ่งที่เราจะต้องหาจริงๆก็คือ เราต้องหาวัน ระยะเวลาของดอกเบี้ย ค้างจ่ายณงวดปัจจุบันนะคะ อ่ะ หายังไง คิดว่าพวกเราคงจะหากันถูกนะคะ ก็เราเอา วันที่สิบเอ็ดก็คือวันที่ลง หน้าตั๋วฉบับนี้นะคะ เอาเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนสามสิบวันลบกับสิบเอ็ด เหลือสิบเก้า นับไปอีก จนถึง วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สามสิบอีกสามสิบเอ็ดวันถูกไหมเพราะฉะนั้น ตัวนี้พฤศจิกายนเราได้มาสิบเก้าวันของธันวาคมได้มาสามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นระยะเวลาของดอกเบี้ยจ่ายที่เราจะต้องปรับปรุงในงวดนี้รวมแล้วก็เป็นห้าสิบวันพอดีนะคะ เห็นไหมมันไม่เกี่ยวกับ ตั๋วกำหนดมาเลยนะคะว่าสองเดือนสามเดือนอะไรพวกนี้สิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงก็คือเราต้องปรับปรุงเป็นวันนะ งวดปัจจุบันนะคะ ได้แล้วห้าสิบวันก็นำมาบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะของวันสิ้นงวด ลงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ จำนวนเงินเอามาจาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวนี้ คูณกับห้าสิบหารด้วยสามร้อยหกสิบนะคะแล้วก็ไปคูณกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วนะคะ คิดออกมาแล้วก็จะได้ สองร้อยหกสิบจุดสี่สอง บาท ใครไม่ได้เท่านี้ก็แก้ด้วยนะคะ แก้ให้ถูกต้องด้วยปากกาแดงแต่ถ้าใครถูกแล้วก็กาถูกได้เลยอย่าลืมนะส่งกลับมาให้ครูดูด้วยว่าพวกเรามีการแก้ไขแล้ว ไปดูฉบับต่อไปนะคะข้อขอ เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ <coughs> กิจการรับรองตั๋ว แลกเงินให้กับเจ้าหนี้ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั๋วมีกำหนด สี่สิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับรองตั๋วอีกให้เจ้าหนี้ก็เหมือนกันกับข้อกอนะคะ ก็แสดงว่าเราออกตั๋วสัญญาใช้เงินก็คือตั๋วชนิดนี้เป็นตั๋วเงินจ่ายนะคะ เวลาปรับปรุงเราก็ต้องปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็ดอกเบี้ยค้างจ่ายเหมือนเดิมนะคะเหมือนกันเลยกับข้อกอแล้วอันครบกำหนดของตั๋ว ที่เราหามาได้ อันนี้มันสี่สิบห้าวันเราก็เอาสามสิบลบ สามสิบของเดือนพฤศจิกายนลบกับยี่สิบหกก็จะเหลือสี่ สี่นะคะ ได้ของเดือนพฤศจิกายนสี่วันแล้วก็ของ ธันวาคมอีกสามสิบเอ็ดก็จะเป็นสามสิบห้าขาดอีกสิบวันถึงจะครบกำหนดก็แสดงว่าเราจะต้องเอาของเดือนมกราคมมาอีกสิบวันเพราะฉะนั้นตั๋วฉบับเนี้ยจะครบกำหนดในวันที่สิบมกราคม สองห้า เอ็กซ์ สอง ถูกไหม ใครที่คำนวณถูกแล้วก็กาถูกด้วยนะคะ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำจริงๆแล้วในรายการปรับปรุงก็คือเราต้องหาระยะเวลาของตั๋ว ของดอกเบี้ยจ่ายที่เราจะต้อง คำนวณในงวดนี้นะคะ ก็เอาณวันที่ยี่สิบหกที่ตั๋วลง มาหน้าตั๋วนะคะ วันที่หน้าตั๋ว สามสิบวันของเดือนพฤศจิกายนลบกับยี่สิบหกก็ได้สี่วันของเดือนพฤศจิกานับไปจนถึงสิ้นงวดบัญชีก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นจะเอาของธันวาคมนะคะสามสิบเอ็ดวันบวกกับสี่วันของพฤศจิกายนก็จะได้ระยะเวลาที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายก็คือสามสิบห้าวันนะคะ บันทึกเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณสามสิบห้าหารด้วยสามร้อยหกสิบคูณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน มาจากนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากนี่สามสิบห้า วันก็เมื่อกี้ที่เราคำนวณหาระยะเวลาที่เราจะต้องปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายนะคะ ได้ออกมาเดบิตดอกเบี้ยจ่าย สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า เครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า เท่ากันนะคะถูกกาถูกนะผิดก็แก้ไขด้วยนะคะ ต่อไป ข้อคอ อ่า ข้อนะคะเขาบอกว่าวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้า เอ็กซ์ หนึ่งกิจการได้กู้เงินจากธนาคาร โดยออกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินจำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท กำหนด หกสิบ วันนะคะอัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้ก็เหมือนกันเลยกับกขนะคะก ก็ออกตั๋วสัญญาใช้เงินไปกู้เงินให้กับธนาคาร เพราะฉะนั้นตั๋วที่เราออกก็คือตั๋วเงินจ่าย เวลาเราปรับปรุงเราก็ต้องมาปรับปรุงดอกเบี้ยจ่าย แล้วก็ดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ จำนวนเงิน เอามาจากไหน ตอนนี้ เราก็หาวันครบกำหนดของตั๋วก่อนก็ได้ หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเอาสามสิบเอ็ดลบหนึ่งก็จะได้เดือนธันวาคมไปสามสิบวันขาดอีกสามสิบวันถึงจะครบหกสิบวันตามกำหนดเวลาของตั๋ว เราก็เอาของมกราคมมาสามสิบวันนะคะ ก็จะได้ตั๋วฉบับนี้ครบกำหนดในวันที่สามสิบมกราคมสองห้า เอ็กซ์ สองนะคะในปีหน้า แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือของปีนี้เราต้องปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปรุง เริ่มตั้งแต่วันที่หน้าตั๋วหนึ่งธันวาคมนะคะจนถึงวันสิ้นงวดบัญชีของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเอาสามสิบเอ็ดลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ระยะเวลาของของดอกเบี้ยที่เราจะต้องปรับปรุงก็คือสามสิบวันถูกนะคะ บันทึกวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย จำนวนเงิน สี่หมื่นห้าพัน ตามหน้าตั๋วคูณระยะเวลาที่เราคำนวณ เมื่อกี้ระยะเวลาของตั๋วของดอกเบี้ยจ่ายนะคะ ในของในงวดนี้ที่เราจะต้องปรับปรุง สามสิบ วันหารด้วยสามร้อยหกสิบคูณอัตราดอกเบี้ยตามหน้าตั๋วเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเดบิตดอกเบี้ยจ่ายกับเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ ต่อไป ข้องอนะคะ ข้องอนะคะ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง อัยการได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการชำระหนี้ของลูกหนี้จำนวน สองหมื่น บาท ตั๋วมีกำหนด หกสิบ วัน อัตราดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้มันจะ ต่างกับกขค ตรงที่เราจะเป็นฝ่ายได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินมาแทนนะคะ แทนการชำระหนี้ของลูกหนี้ เพราะฉะนั้นตั๋วฉบับเนี้ยมันก็จะ เป็นตั๋วเงินรับถูกไหม ที่ว่าลูกหนี้ออกมาเพื่อที่จะชำระหนี้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับปรุงเราก็จะต้องปรับปรุงเป็นดอกเบี้ยค้างรับ แล้วก็ดอกเบี้ยรับเห็นไหมเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าตั๋วที่เราได้รับมาหรือว่าตั๋วที่เราออกไปมันเป็นตั๋ว ตั๋วอะไรเราต้องเราต้องรู้ก่อนนะคะ คราวนี้เราก็นำมาคำนวณหาวันครบกำหนดของตั๋วตั๋วก่อนก็ได้นะคะ ตั๋ว ครบกำหนด หกสิบ วัน ก็นับตั้งแต่ เก้า พฤศจิกายน เอา สามสิบ วันของเดือนพฤศจิกายนลบกับวันที่ เก้า ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน ขาดอีกกี่วัน ตัวนี้จะขาดอีก สี่ สิบเก้า วันใช่ไหม สี่สิบเก้า วัน ก็จะได้ของเดือนธันวาคมอีก สามสิบเอ็ด วันนะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเอ็ด บวกกับ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็น ห้าสิบสอง แล้วก็ ขาดอีก แปด วันถึงจะครบ หกสิบ วันตามกำหนดของตั๋ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาเดือนมกราคมมาอีก แปด วันถึงจะครบ หกสิบ วัน ตั๋วฉบับนี้ก็เลยครบกำหนดวันที่ แปด มกราคมปีหน้านะคะ ก็คือ สองห้า เอ็กซ์ สอง ไหม คราวนี้แต่ว่านั้นคือ ไม่ใช่ หลักสำคัญที่เราจะต้องนำมาคำนวณนะคะ สิ่งที่เราจะเอามาคำนวณจริงๆก็คือ ระยะเวลา ที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงดอกเบี้ยรับกับดอกเบี้ยค้างรับตัวนี้นะคะ ก็เราจะนับตั้งแต่พฤศจิกายน สามสิบ วันลบกับ เก้า นะคะ เป็น ยี่สิบเอ็ด วันของเดือนพฤศจิกายน นับไปจนถึงสิ้นงวดบัญชีของ ปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม อ่า ได้เดือนธันวาคมอีก สามสิบเอ็ด วันนะคะ รวมแล้วก็จะได้ ระยะเวลาที่เราจะนำมาปรับปรุงในปีนี้ก็คือ ห้าสิบสอง วันเห็นไหม ตามนี้เลย ตัวเลขก็จะเอามาจาก สองหมื่น คูณ ห้าสิบสอง หารด้วย สามร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ไปคูณกับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้เดบิตดอกเบี้ยค้างรับ เครดิตดอกเบี้ยรับนะคะ สี่ร้อยหกสิบสองจุดสองสอง พอดี ต่อไปนะคะ ข้อจอ โจทย์ให้มาบอกว่าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากลูกหนี้ สามหมื่นห้าพัน บาท ตั๋วครบกำหนด สอง เดือน อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวนี้ วันครบกำหนดของตั๋วเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมาก แต่ว่าให้เราคำนวณให้ถูกแค่นั้นพอนะคะ เราก็จะนับของเดือนพฤศจิกายนจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมมันก็จะได้หนึ่งเดือน แล้วก็ สิบเจ็ด มกราคมอีกหนึ่งเดือนก็จะเป็นสองเดือนครบกำหนดของตั๋วฉบับนี้พอดี แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องหาก็คือระยะเวลาที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงในงวดนี้นะคะ ก็นับตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงสิ้นงวดบัญชี เดือนพฤศจิกายน สามสิบ วันลบกับ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกาเราจะได้มา สิบสาม วัน นับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาอีก สามสิบเอ็ด วัน สิบสาม บวก สามสิบเอ็ด ก็จะเป็น สี่สิบสี่ ที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงณวันสิ้นงวดบัญชีนะคะ ก็จะได้เดบิตดอกเบี้ยค้างรับ เครดิตดอกเบี้ยรับ ตัวเลขก็เอามาจาก สามหมื่นห้าพัน คูณ สี่สิบสี่ หารด้วย สามร้อยหกสิบ คูณระยะเวลา ด้วยคูณอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้มาเป็น ห้าร้อยสิบสามจุดสามสาม บาท ต่อไปข้อฉอ กิจการเขามีตั๋วเงินรับฉบับหนึ่งอ่ะ มีตั๋วเงินรับอีกก็เหมือนกับจอนะคะ เมื่อกี้ สี่หมื่นนะ ตั๋วอยู่ในมือ สี่หมื่นนะคะ ตั๋วก็กำหนด สาม เดือน ตั๋ว อัตราดอกเบี้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้เขาบอกวันครบกำหนดของตั๋วมาแล้ว วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือเราต้องคิดก่อนว่าตั๋วฉบับนี้มันลงวันที่เท่าไหร่ เพื่อที่เราจะต้องนำมาคำนวณหา ระยะเวลาที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงในวันสิ้นงวดบัญชีนะคะ ตั๋วครบกำหนดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์อีกสอง นับถอยหลังไปเลย สิบห้า กุมภาพันธ์ สิบห้า มกราคมจะได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ สิบห้า ธันวาคมได้อีกหนึ่งเดือน แล้วก็ สิบห้า พฤศจิกายนได้อีกหนึ่งเดือน ก็จะเป็นสามเดือนพอดี เพราะฉะนั้นตั๋วฉบับนี้ลงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนแน่นอนนะคะ ของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็นับตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน เอา สามสิบ ลบ สิบห้า ก็เป็น สิบห้า วันของเดือนพฤศจิกา บวก นับไปจนถึงสิ้นงวดบัญชีก็คือ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาอีก สามสิบเอ็ด วันนะคะ สิบห้า บวก สามสิบเอ็ด ก็จะเป็น สี่สิบหก วันพอดี มาบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป สามสิบเอ็ด ธันวาคม เดบิตดอกเบี้ยค้างรับ เครดิตดอกเบี้ยรับนะคะ สี่หมื่น คูณด้วย สี่สิบหก หารด้วย สามร้อยหกสิบ คูณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดร้อยสิบห้าจุดห้าหก บาท เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการกลับรายการกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวให้พวกเราทำแบบฝึกหัด ดูในคลิปต่อไปนะคะ